สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเมนูน้ำพริกอีกหนึ่งเมนูนะคะ คือมะกอกป่ากุ้งสดนะคะ น้ำพริกมะกอกป่ากุ้งสดนี้ตัวพระเอกหลักก็คือมะกอกป่านะคะ กุ้งสดที่เราลวกไว้แล้ว เครื่องปรุงก็มีหอม กระเทียมพริก มะนาวเพิ่มเล็กน้อยถ้ามะกอกป่าของเราไม่เปรี้ยว มะกอกป่าที่เรามีอยู่นี้นะคะ เป็นมะกอกป่าแช่แข็งค่ะ เราจะเก็บไว้ทั้งปี แล้วก็เพิ่มเติมด้วยน้ำปลาเท่านั้นนะคะ เพื่อนคะ เราจะนำหอมกระเทียมพริกมาคั่วนะคะ คั่วให้สุกหอมดีจะใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ เราจะคั่วไปเรื่อยๆนะเพื่อนให้หอมๆนะคะ เราจะเริ่มจากการตำพริกหอมกระเทียมที่เราคั่วไว้ก่อนนะเพื่อน เราจะตำไม่แหลกมากนะคะ เราจะตำหยาบๆ พอได้แบบนี้แล้วนะเพื่อน เราก็จะนำเอากุ้งไปดาดกระทะมาแล้วนะคะ สุกแล้ว พอกุ้งแหลกได้ระดับนึงแล้วนะคะ เพื่อนเราจะมะกอกใส่นะคะ มะกอกเนี้ยเราจะใส่ทั้งเปลือกเลยนะคะ เราจะไปยีทั้งเปลือกนะคะ เพราะว่าเม็ดเราจะไม่เอา เพราะว่าเนื้อเวลาแช่เย็นแล้วเนี่ยเนื้อจะไปอยู่ที่เปลือกหมดแล้วค่ะนะคะ แบบนี้นะเพื่อน เราใส่ไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราออกทีหลัง ปกติแล้วน้ำพริกครกหนึ่งเนี่ยหนึ่งถ้วยเนี่ยเราใส่มะกอก3ลูก4ลูกนะคะ เพราะเราต้องการความเปรี้ยวจากมะกอก แต่นี่มะกอกผ่านแช่เย็นแล้วนี่ถ้าไม่เปรี้ยวเราก็เติมน้ำมะนาวเพิ่มเอา ในเมื่อเนื้อมะกอกที่เม็ดหมดแล้วนะคะเราก็ตักออกนะคะ รสชาตินี้นะคะเพื่อนมันจะอร่อยตรงที่เนื้อมะกอกเนี่ยเขาจะมีรสชาติหวาน เราเติมน้ำปลาไปช้อนเดียวพอค่ะนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่เค็มไม่เปรี้ยวเราค่อยว่ากัน เราต้องคลุกนานหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำพริกที่เราทำแห้งๆนะคะ เราไม่เติมน้ำนะคะ แต่ถ้าบางคนชอบน้ำพริกที่มีน้ำก็น้ำต้มสุกใส่ได้นะคะ ความเปรี้ยวพอดีเลยค่ะ จากมะกอก เติมน้ำปลาครึ่งช้อนพอนะคะ อาหารไทยเพื่อนๆก็ทราบดีอยู่ว่า ให้เรารู้ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างพอ ความเปรี้ยว ความเค็ม ความหวาน อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่เราปรุงนะคะ อยู่ที่เราชอบ ฉะนั้นแล้วไม่มีการตวงอะไรมากมายนะคะ ให้รู้ว่าในนั้นมีอะไรบ้างก็โอเคแล้วค่ะ แค่นี้ เพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูน้ำพริกมะกอกป่ากุ้งสดของเรา หน้าตาน่าทานมากไหมคะ ที่แน่ๆอร่อยค่ะเพื่อน เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วลองทำทานนะคะ ไม่ยากค่ะ ง่ายและอร่อยจริงๆค่ะ ทานกับแตงกวาก็ได้นะคะ หรือผักใบเขียวอะไรก็ได้นะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อน เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับเมนูใหม่ๆของเราอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ